อร่อยอ่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องนะโมนะคะจะมาอยู่ในช่วงเชฟกระทะเด็กวันนี้นะคะน้องนะโมนะคะจะมาสอนคุณยายป่วนนะคะทำหมูโสร่ง
เดี๋ยวเอาทีละอย่างนะอันนี้มันช่วงอะไรนะ
เชฟกระทะเด็ก
เชฟกระทะเด็กก็แปลว่าเด็กเนี่ยเป็นเชฟทำกับข้าวเป็นว่างั้น โอ้โหขนาดนั้นเลยแล้วก็จะมาสอนยายทำอะไรอะไรโหลงนะ
ทำหมูโสร่ง
อ๋อหมูโสร่ง โอ้ยเจ้าจีหมูโสร่งยายรู้จัก แล้วไหนหมูอ่ะ
หมูไม่มี
ฮะ หมูไม่มีแล้วมันจะเป็นหมูโสร่งได้ไง
สมัยนี้เขาไม่ทำเหมือนสมัยก่อนแล้ว
ใส่อะไรแทนหมูอ่ะ
ไส้กรอก นี่ขอกินมาม่า
โอ้ยแต่ละทั้งนี้ก็ขอกินมาม่าทั้งนี้ก็โชว์ไส้กรอกคือเอาไส้กรอกเนี่ยแทนหมูสับ
ค่ะ
แล้วบะหมี่ล่ะที่เราจะมาพันหมูอ่ะ
ไม่มีบะหมี่
แล้วใช้อะไรมั่งล่ะ
มาม่า
ใช้เส้นมาม่าต้มอย่างเงี้ยนะ เอากินกันใหญ่เลย โอ้ยตายแล้วจะรอดกันไหมเนี่ย
อร่อย
เดี๋ยวช่วยแกะแล้วกันไส้กรอกสโลงเอาเข้าไป เมนูอะไรสมัยนี้
ว้าวไส้กรอกเต็มหมด
ไส้กรอก พันให้ดูหน่อยไอ้เจ้านี่ก็กินจังเลยเฮ้อเอาพันเลย แต่ละอย่างงั้นเดี๋ยวลองมาม่าก่อนนะ ตายละ ใช้มาม่าเนี่ยนะพันไส้กรอกเป็นหมูโสร่งโอ้ยจะรอดไหมเนี่ย
ใส่น้ำมันเยอะๆเลยนะคะให้ท่วมไส้กรอก ใส่หมูนุ่ม
โอ้เจ้าน้ำโมมันดูของแข็วนั่นน่ะโอ้โหเทน้ำมันโอ้โห มันก็หอมดีนะเนี่ย
โอ้
กินได้แน่แล้วจ้ะนะโม
ได้ค่ะ
ขอชิมดูสักหน่อย โชว์เพื่อนๆทั้งบ้านหน่อยนะ นี่อุ้ยแต่มันหน้าตาดีนะเด็กๆทั้งบ้าน มันก็สโลงอยู่นะเนี่ยเหมือนสมัยยายทำตอนสาวๆเลยแต่ว่ามันพันอยู่ในไส้กรอก อันนี้ก็กินอย่างมีความสุขงั้นเดี๋ยวยายจะลองกินดูนะ หวังว่าจะกินได้นะ อันนี้ละกันกัดเขาให้หมดเลย อร่อยอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลยจ้ะนะโม เด็กๆมันอร่อยเลยนะเนี่ย ไม่ต้องจิ้มเลยเนี่ย เสียงกรอบ ว่าแต่เจ้าอะไปเอาสูตรมาจากไหนเราเนี่ยตำราไหน
เดาเอา
ฮะ เดาเอาเองเมื่อกี้เนี่ยนะแล้วก็ให้ยายมาเป็นหนูทดลองกิน ไอเราก็นึกว่ามีสูตรอยู่แล้วแม่ และอันนี้คือ
รังนก
รังนก ทาโร่เมื่อกี้นะ แม่คิดได้หุย ทำไมทาโร่มันไม่นิ่มล่ะ
ก็เราเอาไปทอด
หุยเด็กๆมันกรอบอย่างนี้เลยเนี่ย โอ้ โห ทาโร่กรอบมาก เด็กๆ
วันนี้น้องนะโมต้องขอลาไปแล้วนะคะหนูจะเอาไปให้คนอื่นกินด้วยไม่งั้นยายป่วนจะเอาไปกินหมดเลยอะค่ะ วันนี้น้องนะโมต้องขอลาไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ข้างล่างด้วยนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
<laughs> บาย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 เดี๋ยวเราไปทำกิน
เดี๋ยวแบ่งให้คนอื่น
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
<laughs>